คะวะโตอะระ
เดี๋ยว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  อันนี้ประธานลูกไม่ใช่พระประธาน เอ่อจะไหว้ทางนี้ใช่ไหม แล้วแต่นะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ
สองรอบสองรอบสามสองรอบ
พระสงฆ์กล่าวเจริญพระพุทธมนต์ชมชุมนุมเทวดา วันก่อนหน้า
อาพุทธัง
พาชาและโมจิเดิน
พุทธังเอาสตังใส่ตู้ ธัมมังเอาสตังใส่ตู้ สังฆังเอาสตังใส่ตู้ พระจะได้รู้ว่าในตู้มีสตัง มีบทด้วยเหรอบทสวดมีด้วยเหรอบทนี้
ขนาดบทสวดมนต์ยังพิมพ์ลงกระดาษเลย
คุณแม่ค่ะ
เฮ้ยเสียงเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
สงสัยคนละคน
คนละคนคนละคน
คุณแม่ค่ะทำอะไรกันเหรอคะ
เขาสวดมนต์เขาเลิก ไม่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 แก้ไม่แก้ เฮ้ยไม่ได้แก้แล้วนะเนี่ย เชิญเชิญหันหน้ามาเลย
นี่คือการจัดเตรียมงานพิธีกวนข้าวทิพย์และเราจะทำกันในวันทุกวันวิสาขบูชาจ้ะ
เอ็งจะขำอะไรตั้งนานเนี่ย
แม่ลูกมาขำหน้ากันเอง
โอ้โห
อ่ะไปแสดงตรงกลางลูก
แล้ว แล้ว ราชวัตรทั้งสี่ทิศไปไหนเหรอคะหนูอยากไปชมจัง
ลูกเสียงลูกพูด
ลูกเสียงเหมือนแม่เลย
ราชวัตร ราชวัตรสัตว์เราจะจัดเตรียมไว้ด้านนอกอุโบสถเพราะต้องใช้พื้นที่ในการจัดเตรียมงานจ้ะ อ๋อแล้วทำไมเราต้องทำประเพณีพวกนี้ด้วยล่ะจ๊ะช่วยช่วยสู้ให้พวกหนูไปนอนอยู่บ้านเราจะดีกว่า
ผมว่าคนเขาไม่อยากดูไอ้สองแล้วเขาอยากดูไอ้เนี่ยภาค
เอ่อทั้งสองชุดนี่มีคนพากย์คนเดียวใช่ไหมครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครเป็นแม่
นี่นี่แม่
โอ๊ยไม่มีใครรู้หรอกอ้าวเฮ้ย
แม่ไม่แก่ไม่เหมือนขอโทษนะฮะ โอ้ย โอ้ยแม่ โอ้ยเหมือนแล้ว
เอ้าแม่โอ้แม่มาแม่แม่เชิญเชิญแม่เชิญเชิญ
เหมือนแล้วทีนี้เหมือนแล้ว
โอ้ยเหมือนแม่เลย
ไม่ตายนะคุณแม่แม่หัวขาวด้วยเหรอคะ
ก็แก่ไงคุณแม่แก่ไงลูก
เอาเถอะลูก แต่ว่าถ้าหากคนเราเอาแต่นั่งเล่นนอนเล่นไปวันๆแล้วใครที่ไหนจะมาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ใครจะมาช่วยรักษาประเพณีเล็กๆกลายเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ได้เจอลูก อ่าคุณแม่หนูเข้าใจแล้วค่ะ
เอาเดี๋ยวเราสองคนนั่งดูข้างๆนะลูก นั่งดูเลย ไปเล่นตรงกลาง
เออ
เอ็งอันนี้เอ็งก็ขับมันอยู่ตรงนี้แหละ
เวลาเสียงใครพูดก็ลิปซิงค์ดิเออบทลูกก็ลิปซิงค์เอาเออชี้ลงชี้มาเออ
อ่ะ เอาต่อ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 
ไม่นานกำนันและผู้ใหญ่บ้านก็เดินออกมา
กำนันกำนันอุปกำตากำนันกำนัน นี่กำนันเหรอ
นี่ ยัง นี่กำนันหรือว่าโจรวะเนี่ย
ใครเป็นกำนันยกมือขึ้น กำนันผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวไปตีกำนันเขาทำไม
เกียรติกำนัน
แล้วไปเกี่ยวอะไรตอนนี้เนี่ย
ดูหมวกมันใส่เนี่ย
สามสี่
เฮ้ย
ของเขา
อย่าขโมยอย่าขโมย
ของเขาเนี่ย
ของครูเขา
เออขโมยเฉยเลยเว้ย
เอาไปเล่นเฉยเลยเว้ย ใคร
และแล้วเมียกำนันก็เดินออกมา
เขาเป็นใคร
ผมทายน่าจะเป็นเมียกำนันนะ
เป็นครับ
ต่อเลยลูก
ลุงกำนันจ๋า ฉันนำก้านมะพร้าวที่ไว้ตกแต่งงานด้านนอกมาแล้วนะจ๊ะ จ้ะ จ้ะ ผูกสายสิญจน์กับเสาอีกต้นด้วยนะ ฉันฝากผู้ใหญ่ช่วยดูแลด้วยแล้วกัน ขอรับ งั้นผมขอตัวไปจัด เตรียมงานสถานที่ด้านนอกสักครู่ ทุกคนเดินออกไป ณ เวลากวนข้าวทิพย์ก่อนวันวิสาขบูชา เอมถือไม้กวน
ถือไม้กวน
อินหยิบชามใบหนึ่งพร้อมพูด ถั่วลิสงคั่วให้เหลืองและมีกลิ่นหอม เฟย่าหยิบใบหนึ่งพร้อมพูด งาดำและงาขาวคั่วให้เหลืองและมีกลิ่นหอมเช่นเดียวกัน เบนซ์ มะพร้าวที่ปอกเปลือกแล้วใส่ตอนเช้ามืดก่อนทำพิธี ณ ปัจจุบัน หลังพระภิกษุกล่าวคำเจริญพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านต่างก็เตรียมพิธีกวนข้าวทิพย์ คาคะเอ็ม อินเฟย่าเบนทูแทนนโอมฟอแก้มกลมจีน เข้าเข้ามาตักเข้ามากวนข้าวทิพย์
มีแม่สองคน
ลูกตอนแก่
อ๋อตอนแก่
ลูกตอนแก่ เขาทำอะไรกันเนี่ย กวน กวนทับทิม
ข้าวทิพย์
ได้ยินว่ากวนทับทิมมีด้วยเหรอ
ข้าวทิพย์ถือเป็นข้าวที่เป็นสิริมงคล ใครอันได้รับประทานผู้นั้นย่อมมีสิ่งอันเป็นมงคลเข้ามาในชีวิต ผลที่ได้รับจากการจัดกิจกรรม ประชาชนได้รู้ถึงพุทธประวัติที่ถูกต้อง และศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ประชาชนได้ปฏิบัติถวายทานรักษาศีลและเข้าใจในการปฏิบัติศาสนพิธีที่ถูกต้อง ประชาชนเกิดความรักและความสามัคคีที่มาที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ประชาชนเห็นคุณค่าและรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม อันถือเป็นมรดกของชนชาติไทย และได้สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป ตัดฉากมาที่โมจิและพาชา
ดีแล้วลูกถ้าตัดมาช้ากว่านี้หัวคงขาวกว่านี้ลูกเอ้ย
และแล้วลูกก็แก่ทันแม่
ตอนนี้แก่ไหนเนี่ยฮะ
คุณแม่คะหนูสัญญาว่าอีก แปดสิบเก้าสิบ ปีจะมี ไอโฟน สิบ ไอโฟนยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตายตั้งแต่สิบปีแล้วแหละ มันอยู่ไม่ถึงแปดสิบเก้าสิบปีเนี่ย เออเอา
หนูก็จะรักษาประเพณีไว้ต่อไป ผ่านไป แปดสิบ ปี
โอ้แม่วัยโกหก
โอ้ยนี่
เอาแปด
แก่กันพอแล้วน้องเลย
แปดสิบปีผ่านไปเอาเดินไปหน่อย
เดินเดินไม่ไหวเดินไม่ไหวเดินไม่ไหว
เออเดินไม่ค่อยไหว
โอ้ยแก่แล้วช่วยยายด้วยยายปวดขี้ ช่วยด้วย
ไม่ใช่เหรอ
คุณยายคะทำไมคุณยายถึงทำข้าวทิพย์อร่อยจังคะ ก็เพราะว่ายายมีฝีมือยังไงล่ะลูก ฝีมืออย่างไรเหรอคะคุณยาย ก็อย่างนี้ไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นกับเขาหน่อยเล่นกับเขาหน่อย
เขาว่าเขามีฝีมืออ่ะดูฝีมือเขานิดนึงลูก
อ๋อมีฝีที่มือ
ดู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 เออ
เออ
อย่าอายทักกันอย่าอาย
อุตส่าห์อุตส่าห์ทำมาแม่ให้
นั่นแหละครับฝีมือแล้วนะพอแค่นี้พอ
อ๋อ
ฝีมือไม่ใช่สีมือ มันก็กล้าเล่นนะ อ้าว ไม่กล้าเล่นและสีมือ ไปไปไหนกัน อ้าวเดี๋ยวลูกไปลูกไปเชิญเชิญเชิญ
ผ่านไปเมื่อคุณยายและหนูนิ่มตาย
ส่งคนตายลูก อยู่นานเกินไปแล้ว
เอากำนันผู้ใหญ่บ้านมา
เอ่อแปลกไหม
ทำไมฮะ
กำนันไม่ก็ตาย
อันนี้รุ่นรุ่นต่อรุ่นไง
มีแต่ตุบะกำนันตายอันนี้กำนันไม่ตาย
เอาพูดตามบทเลยลูกนั่นแหละเออนั่นแหละผู้ใหญ่บ้านเออ เอาเชิญ
วัฒนธรรมไทยคือสิ่งที่มีคุณค่า ทุกประเทศย่อมมีจุดเด่นและจุดดี ทั้งด้านความคิด การศึกษา วัฒนธรรม และขนบธรรมเนียม ประเพณีที่แตกต่างกันไป การที่คนไทยไปยึดกับวัฒนธรรมต่างชาติ และค่านิยมของโลกมากเกินไป ย่อมส่งผลเสีย ประเทศเราไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้ว ทำไมเราจึงไม่ช่วยดึงประเพณีและวัฒนธรรม การไหว้ ภาษา การแต่งกายจนเป็นที่ยอมรับ หากเราต้องการให้เขายอมรับในประเทศของเรา แล้วเรายอมรับในประเทศของเขา แล้วโปรแล้วโปรดภูมิใจในความเป็นไทย แม้ประเพณีเล็กๆในการพิธีอย่างพิธีกวนข้าวทิพย์ บางคนแค่อาจเคยได้